เอาดีครับคุณผู้ชมท่านเข้าสู่การวอลแคลน
สวัสดี
อะไรมึงสวัสดีทำไม
ไม่ไม่ไม่
เขาไม่ได้สวัสดีมึงเลยเฟิร์ส
ไอ้เฮียบอมอย่าเห่าดิ
ไอ้บอมหุบปาก
หมามันเปิดคลิปเนี่ย
ไอ้เฮียบอมกูบอกมึงอย่าเห่ามึงพูดอะไรไม่รู้เรื่องไว้
แบม ถ้าแบมดูคลิปนี้อยู่
เออเออ
พวกเรามีอะไรจะให้
เออคุย
เก้าเก้า
เก้าเก้า
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
มันอุตส่าห์ไปลบเม้นต์เนี่ยไม่เลิกรังควานมันอีก
เก้าเก้า
น่าสงสารเนาะ
อย่าลืมอย่าลืมกดติดตามเฟซแฟมมี่เยอะๆนะฮะ
แล้วก็คอมเมนต์เก้าเก้า
แล้วก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์เก้าเก้าทุกโพสต์ทุกครั้งที่มีการ live stream สดนะฮะเพื่อลุ้นทองคำหนักหนึ่งบาท
พี่ใบพี่ใบต้องมี achievement ด้วยหนึ่งเดือนใครไปเม้นเยอะสุดต้องมีของรางวัล
มี achievement ด้วยใช่ไหม
ใช่เราต้องสร้างเป็น
เมนเก้าเก้า
mission ขึ้นมา
หลังแท่นไม่มีวะ
เป็นเก้าเก้าเยอะที่สุด่เข้ามาเล่นฟรี
เอ อ ผมจะปาระเบิดเช็คนะครับ
หลังแท่นก็หกโมงไง
โอ้โอ and shuttle
ฮะ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยพกบอมเหรอ
เฮ้ยปกป้องก็สนุกเลย
สามแยกครับ
ระเบิด
หมดยังพี่ไว้
สามแยกครับ
ผมปาระเบิดไปสามแยกให้แล้วลูก
บินหนึ่งครับ
อะ
อืม เฟิร์ส
เออมึงไปหมดเลย
เดี๋ยว
สามแยกตายหนึ่ง
ตาโดดแท่น ตาโดดแท่น
โอเคครับ
โอเค
สามแยกอีกตัวหนึ่ง
ทำให้กูรู้แล้วว่า
โอ้โหเฮีย
มันก็มีเคมอ
ใช่
วางนะ
วางเลยครับอยู่ที่แบ็คตัวหนึ่งอย่าให้โดดแท่นลงมานะไอ้สัส
อยู่บีบักอยู่บีบัก สามแยกมีบัก
โอ้โหข้าวสารข้าวสา
อุ้ย
ร
แม่งสาดเลย
เจ็บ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 ที่เฮียเลยตัวนึงอะ
ข้าวสารนี่มึงดูวิธีวิธีปราบข้าวสาร
เจ็บสัสๆตัว
ตาย
วิธีปราบข้าวสาร
กูทีน้อยผมจะตายแล้ว
เฮ้ยมันจะมาบนมันจะโดดวะ
แล้วพี่ถือมีด นั่นไง
ไม่โดดสักทีว่ะเฟิร์สไอ้สัส
ขอแค่โดด
บอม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 กดกดบอมบอมบอมกดกดกด
กดกูก็ตายดิ
เอา ไม่อยากตายเหรอ
บอมไม่โง่นี่หว่า
มึง save bomb หรือไงเนี่ยมึง save op เหรอไอ้สัส
อ้าวมันไม่โดด
อืม
มัน มันบอกชีวิตมันสำคัญกว่า
มีทุกอย่างนะฮะ นานๆทีเราจะเจอ เล่นกับลูกซองสักหน่อย เบื่อข้าวสารไม่ใช่อะไร
โอ้เห็นมันพิมพ์คำว่ากลัวแล้วกูนี่กลัวเลยจริงๆกลัวเฮ
กูนี่กลัวกว่าอีกไอ้เหี้ย
กูนี่กลัวข้าวสารพวกมึงจริงเอ้ยนี่นี่ไม่ใช่แบบพูดจาแบบ
ี้ยๆเลย กออัวกลัว
อะไรนะแต่คือพวกกูกลัวจริงๆนะไอ้สัส
ไม่ ไม่ได้กวนส้นตีนนะแต่กูกวน
คือว่ากูกลัวข้าวสารจริงๆนะไอ้เหี้ยพวกมึงสาดกันมาแบบปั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 บไอ้สัส กูไม่มีที่ที่ไปมุดหัวแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เคมอตรงบันไดแท่นนี้ไม่มีนะ
โดนทีเดียวก็รู้เรื่องอะไปสวรรค์ได้เลย
จำนี้จำนี้ดินเลยเออเนยเกือบชีวิตก็เปลี่ยนเก้าอีกเก้านี่ชีวิตกูเปลี่ยน
บอก ตาย วายสามแยก
อืม
เค
ครับ
เจ็บเจ็บ
มอเคมอ
สามแยก
หลังแท่นเจ็บนี่แหละเจ็บ
สามแยก
ไอ้เหี้ยพกบอมหัวเลยยังไง
วัดเลย
สามแยกสามแยกมีสามแยก
ระวังเคโม
ปาระเบิดไปบังให้ลูกหนึ่ง
โอ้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 สามแยกโดนระเบิดเว้ย
อู่ข้าวสาร
อุ้ย
โอ้ยเฮีย
เข้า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 
เคโมทั้งนั้นเลยพี่ชาย ระวังในบี
เฮ้ยในห้องในห้อง
ในห้องเอตัวหนึ่งนะครับ
ห้องออก
ไอบีตัวหนึ่ง
ห้องตายอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนสวัสดี
บีตายบีตาย
เอ้าสามแยกสามแยก
อ้า ไอ้เหี้ย ดีมึงเห็นตัวกูปะวะ
เออ
ไหนอะ
เอา
ก็ไปยืนสวัสดีทักทายกับมัน
อยู่ในห้องอยู่ในห้อง
วางบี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 อย่าไปวัด
ห้องเอ ยิงมันดีจ้วมันดี ดีมา
เยสเล่นดีเละมันเอาว่ะ
ดีมึงเห็นเปล่าเมื่อกี้กูไปยืนสวัสดีมันนะ
ผมไม่รู้เป็นไรนะพอไม่ได้เล่น
ไม่กูเพิ่งตาย
PB นานๆพอมาเล่นใหม่มันจะมือขึ้น
เลอ
งั้นมึงควรจะเลิกเล่นสักสองปีแล้วก็กลับมาใหม่
เหรอ เออมึงเลิกเล่นไปเลยสักสองสามปีแล้วกลับมาเล่น
ติด แอล แอล ใช่ไหม
ไม่มีแปด
ไม่ใช่ว่ามึงติดน้องเหรอ
โอ้
โอ้เยสเคลเยสเคล
ย
ว้าย
โอ้โหดีนะ พี่ผมเช็คให้อยู่
ชีวิตเปลี่ยนไอ้เหี้ยคุยกูต้องแก้แล้วไอ้สัตว์ไม่เอาดีกว่าไม่แก้ดีกว่า
ทำตัวให้เป็นประโยชน์ดีกว่าอยู่แถวนี้แหละดีสุด
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น
อุ้ยโดนระเบิดเจ็บมาก
เฮ้ย
อ้า
โอ้ยเฮียหน้าสั่นเลยกู ปาไปปาไปเลยเพื่อ
โอ้ยพี่ไม้
โอ้
โอ้โห
โอ้โห
ไม่เข้าแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ yes
โอ
มาตรฐาน
เอ้อเอาหน่อยเอาหน่อยดีมาหน่อยดีมาหน่อย
ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าเอหน้าเอ
ดีมาหน่อย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยมันเหลือสี่เม็ดเหลือสี่เม็ดนะ เฮ้ยระเบิดแท่นโดนระเบิดแท่นโดนโก้โก้
เออเรียบร้อย
เอาแม่งเลยโก้เอาแม่งดิโก้ เอาหน่อย
ได้เอาแม่งเลย
เอาหน่อยสัตว์เอาหน่อยเอาหน่อยพี่ชายเอาหน่อย
เรียบร้อยสองข้าวสาร
ไอ้เหี้ยพกบ
เรียบร้
เรียบร้อย
อมพกบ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 อมชัดเจน
อย เขาบอมอ่ะ
เห็นเห็นกูเห็นกูเห็นกูเห็น
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเต็มที่เต็มที่เต็มที่
ยิงข้ามหน้ากูเลย
นั่นไง
เลยพกบอมเลย
นั่นไงที่
เต็มที่พี่ชาย
พี่ชาร์จกว่า
อ่าจัดจัดจัด
มาเต็มที่พี่ชาย
เงียบก่อนเงียบก่อนเจ็บหายดู
เจ็ดเจ็ดมา
หายเดี๋ยว
แม่งมีสี่ตัวบอกจะเก็บห้าเฮีย
เก็บห้าเก็บห้าไม่บวกเปล่าใช่ไหม
แม่งมีสี่ตัวบอกจะเก็บห้า
ไปกูขอฟาร์มาร์ทหน่อย
วกัตเตมัส
เฮ้ยอยากอยากใช้อยากใช้
เงียบก่อนดิ
เชื่อกูมันไม่มาหามึงหรอก
กูจะสร้างปาฏิหาริย์ให้มึงดู
บินได้ใช่ไหม
บินเหมือนผมอะ
ไอ้เหี้ย
อืมปฏิหารดังปุ๊ก
ไอ้
ปฏิหารดังปุ๊ก
เสียงโคตรแน่นอะ
เออ
เสียงนี่แน่นโอ้
ตัว
ไอ้
โห
เออเสียงมัน
แตกไอ้
เล่เล่มึงมี
ดังตุ๊บ
เหี้ย
บาเลตบ้าเล่เล่
ผมมีเอ้าเปลี่ยนไม่ได้
เออเออเออเอามันเออตาหน้า
ไม่น่ากลัวว่ะ
เหลือตา
ปฏิหาร
ตาหน้ามา
หน้าตาหน้า
อ่า
มาไป
ไว้ดัสเตนเดตู
เออเล่เล่ตาหน้าเอามาด้วย
ดีมาก
โอเค
ไปครับเราจะถล่มพวกมันด้วยทุกอย่างที่เรามี
นี่อยากอยากให้ทศกัณฐ์มาดูปืนผม
อ่า
อย่าโดนระเบิดตายก่อนแล้วกัน
มีมีตัวพัก
มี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 ลูกมีลูกมีอีกลูกมีอีกลูก
นี่
yes เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นพี่ชายโอ้พระเจ้า
คือรู้ไงมันถอยกลับไม่ทันไง
ว่ายตาย
<laughs> แผนกระเบิดเริ่มดันนะครับ
โอ้เจ็บมือ
แผนกระเบิดก็มาครับงานนี้
โอ้ เจ็บเจ็บมาก
ล็อกไว้ล็อกไว้ครับล็อกไว้ครับ
ผมแนะนำทริกนะ
แตก
ยิง เอ เค เสร็จแล้วก็พกบอมตามตายแน่นอน
ล็อกไว้ครับล็อกไว้ครับ โอ้เจ็ดข่าวสารแมนอืมเจ็บอืม
เฮ้ยแท่นมันจะมาไหมเนี่ย
ลมควันตาย
แผนกเจาะครับแผนกเจาะ
แค่นี้ปะ
ไม่มีไม่มี
เย้
เฮ้ยมึงลองเข้าไปดิ
โกะแล้วก่อน
ไอ้เหี้ยในเอไม่มีไม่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 โอ้ยเหี้ยในบี
ไม่มีไม่มี
มีก็ได้ว่าสัตว์ฮ่ายมึงอะตาย
โอ้
โอ๊ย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 แท่นแท่นแท่น
อยู่ไหนออกมา
เฮ้ยไม่ตาย
โอ้
เยอะ
ให้กูวางก่อน
อยู่แท่นอยู่แท่นอยู่แท่นหน้าหน้าห้องเอมีเคมอหน้าห้องเอมีเคมอ
ขอ
กูบอกกูบอกว่าอยู่ในแท่นไอ้เหี้ยเพื่อน
อ้าว อ้าวขอโทษครับ
เพื่อนเดินหาห้องเอเฉยเลยกูบอกหน้าห้องเอมีเคมอ
นี่ไม่อยู่ในห้องเอผมขอโทษ ผมผิดไปแล้ว
โอเค
อื
อ่าทำดี
เอาบาร์มาแล้ว
ม
ผมไม่เล่นนะผมเล่นบาร์ไม่เป็น
มามามาหันมาเออ
ทศโจร
เอาอะไรมาให้เนี่ย
ทศโจร
จะเอาปืนอะไร
เอาเอ็มสองร้อย
เออเดี๋ยวเอามา
เราจะถล่มทุกอ
โอ้จะ
นั่นไงน่าจะเช็
เรียบร้อย
ืม
คก่อน
มันรอยิงอ่ะมันรอยิงมันรอยิง
ไม่เช็ค
ก็เช็คเหมือนผมไงผมก็วาบวาบดู
ป๊บบับ
วาบ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอความหมดค่อยเอา
วาร์ป เดี๋ยวนะไอ้สัตว์มึงวาร์ปยังไงวะ
ไปวาร์ปดูเฮีย
ไอ้เหี้ยแวบไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ผมแลบดูแลบดู
นี่มัน I am the fat
เอ่อ select here and here here here
เฮีย
เฮ้ยล็อกล็อกแท่นให้หน่อยดิ
เฮ้ยมันแอบอยู่ไหนวะ
ล็อกอยู่
ไม่รู้น่าจะบันไดสามแยก
เหมือนมีคนโยนซีไฟเข้ามา
ห้องลึกไม่มี
นี่ไงล่ะ กูไปแล้ว
รู้รู้สึกถึงความสะใจอย่างนี้เวลายิงบอมแล้วแม่งบินต่อหน้าต่อตาเรา
ไม่มี น่าจะอยู่ในบี
ในบีครับหน้าบี
อ้า
เหี้ยกูสะใจ โอ๊ะ
โอ้ยเกือบ
อืม
โอ้ยเหี้ย
กูบาก็บา
โอ้ shit
เอ้าชิบหาย
แม่งมาครบเลย
เอ่อเท่าที่ดูเขาคุมลึกจาก
มันอยู่ไหน
B box
บัก โอ้ย
ดีมห้องลับ
พิมพ์เหี้ยเลยหรอ
เออ
อ้าว
มึงเรียกกูทำไม
นี่วะ
ไอ้เงาะนี่หว่าไอ้เฟิร์สนี่หว่า ผมว่า
คิดถึงเขาละสิ
ผมว่าเราต้องมีการปรับปรุงแผน
คิดถึงเขาใช่ไหมล่ะ
โอ้โหเอาเอ็ม สองร้อยก็ เอ็ม สองร้อยจริงๆ
อ้าวก็เป็นสองร้อย
เอ็มสองร้อย
<laughs> ไม่มีลายเลย
มึงให้กูเอามาอ้าวไอ้เหี้ยมึงไม่ได้บอกให้เอาอะไรมา กูยังไม่มี
เออ
ไอ้เหี้ยต้องมีลาย
ด้วยไอ้เหี้ย
ระวังระวังระวัง
ไอ้สัส
ผมว่านะครับถ้าเราเข้า บีได้ก็จบครับ
แล้วเราจะเข้ายังไง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งบีบักบีบักเพิ่งมีรูปป่ะมีรูปป่ะ
ครับมีมี
มีใช่ป่ะโอเคครับเดี๋ยวเราทุกคนจะลงแท่นครับเดี๋ยวเราทุกคนจะลงแท่นครับเตรียมครับเตรียมเตรียมเตรียม
อ่าสามแยกให้เข้าไปที่ไหนอะ
เอ่อจะมีอยู่หน้าห้อง A ตัวหนึ่ง
อ่าดินเละดิน
ในห้อง A อ่ะ
แท่น
เละดินเละสไนไปยิงบีบักหน่อยสไนไปยิงบีบักหน่อย
โอเคโอเค
เอาเลยนะเอาเลยนะ
เดี๋ยวกูกูยิง
เดี๋ยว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 
มีเคโมครับมีเคโมมีเคโม
เอายัง
มีเคโมครับ
เอายัง
โอ้
เอาเลยปาปาปาบีบักปาบีบักปา
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โหเรียบร้อย ควันมันบังเหรอ
ตายหนึ่ง
ตาย
โอ้ยบัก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 
สามแยก
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม้ไม้ไม้เปลี่ยนปืนก่อนไหม
โอ้ยมันไม่ตายว่ะสามแยก
ใจเย็นเอา
หน้าเอหน้าเอหน้าเอดีมหน้าเอ
ข้าวสารโอ้โหข้าวสารกำลังจะตามไปหาบนด้วย
อ่าบนไวไหม
ปาดเต็มเลย
ควรจะลงบีบักแบบ เดี๋ยวนะ
สามแยกดีกว่า
เอาไว้ตอนนี้
สามแยกก็ได้สามแยกก็ได้ ไปไปไป
ผมปลาสามแยกให้เลย
เดี๋ยวเข้าสามแยกแล้วบนไวแล้วเข้าสามแยกให้ได้
ทศทศจะใช้
อ่า
ปลามาร์เหรอ
เก็บเก็บเก็บไอ้สฟิงค์อย่าเพิ่ง วันนี้ดีมา อ่าหลักๆก็คือ เจาะเข้าบนลงสามแยกแล้วปาระเบิดลงบีบักแล้วสฟิงค์ค่อยลงแท่น
โอเคครับ
เจาะเข้าบนให้ได้ระวัง เจ็บแล้วเอาให้ตาย
เอานะ
ลายหนึ่ง
เจ็บหนึ่ง
อืม
ลงครับลงครับปาครับปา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 ครับปาปาปา
มาอีก
เข้าบีเข้า
ปา
มาแล้วมาแล้ว
บีตอนนี้อยู่ในบีสอง
โอ้ยเฮียเอ้ยมีเคมอย
ไอ้เหี้ยหน้าเอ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 
โอ้โห ตายตาย
สามแยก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 โดดตัว สามแยกสองขึ้นบนหนึ่ง
โอ้โหสามแยกตัว
โอ้ยบาเลต
โอ้โห
สฟิงค์มึงปล่อยบีบักทำไมวะเมื่อกี้เนี้ย
สามแยกสามแยก ระวังแท่นอืมนั่นไงแท่นลงมาแล้ว
แท่น เล่นง่ายแล้วเล่นง่ายแล้วเอาเลยครบแล้ว วัดไกลๆเลยเฟิร์ส
เฮียวางช้าจังวะ
วัดไกลๆเลยวัดไกลๆเลย เฟิร์สซ้าย
มาแล้วซ้ายซ้ายโอ้โห
ลงมาแล้ว
ไม่เปลี่ยนปืนเลย
เอาก่อนที่ได้เลย โอเค
ต้องลงว่ะเฟิร์ส แก้ทัน แก้ทันวะ
ปลาตอนยี่สิบ
คือเมื่อกี้เฟิร์สน่าจะลงอ่ะ
ลงก็ตายป่ะพี่
ไม่ไม่ไม่
ผม reload magazine อยู่
ไม่น่าตายคือลงแล้วแอบอ่ะแอบแล้วรอจังหวะปาดีกว่าเมื่อกี้เฟิร์สยืนอยู่เฉยมันเสี่ยงกว่าเยอะเลย
Bomb defused. Mission fail.
ลงว่าน่าจะได้จังหวะมากกว่าว่ะวิสอง วิน่าจะได้
Okay, let's go.
เกือบละไอ้เฮียกูไปพลาดหน้าเอฮะ อืม
เฮ้ยมีมี
มีตัดเหรอมีตัดเหรอ
ไม่มัน โอ้โหจ้า
เจ็บ
อืมระเบิดแท่นตายหนึ่งแล้ว
อ๋อน่าจะไม่น่าใช่มันนะ
ใช่น่าใช่
ฉันรักฟาร์มาส ไอ้เหี้ยเอ้ย
ระเบิดปลาบีบักหน่อยปลาหน่อยปลาเลยปลาเลย
เล่น
ปาแล้วครับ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 
ปลาเลย ไปอีกไปอีกปลาเท่าที่ปลาได้ไปอีก
อ่าโอเคโอเคโอเคขอยลูก
มาปากกัน
ปาละปาละปาละปาแกไปแล้วด้วย
ไปอีกไปอีกปลา
หมดแล้วครับ
แตกไปดิเฮีย
ไม่มีแก
ปาแล้ว
อ่าใช่ลงแล้วช่วยเพื่อนหน่อย
สีไฟนี่มี
ปาแล้ว
ระวังในห้องเอ
โอ้โหมันตัด
บาดเจ็บ
ใน
ไม่สาม
เหนือแท่น
ตาย
แล้ว
เหนือแท่น
สามแยกสามแยกสาม
ตาย
ดี
แยก สามแยก
โดน เฟิร์สข้างบนเฟิร์สข้างบน
ฟังไม่ได้ฟังไม่ได้
พี่ไบร์ทระวัง
โอเคโอเคโอเคกูรอยิงอยู่
เอายิงไม่แตก น่าจะตายไปแล้ว
Bomb has been planted.
โอ้ยเฮียสามแยก
อือหือ
สามแยกครับสามแยกสามแยกสามแยก
โอเค
อุ้ยหู สามแยก
มียิ่งกว่าหมู
เฟิร์สรอเฟิร์สรอแท่งไว้เหมือนเดิมดีกว่า มีความเป็นไปได้อยู่
สามแยกครับสามแยก
โอ้
ค่อนข้างเจ็บเลยทีเดียว
ด่ากากออกอย่างนี้ได้ปะ
ฮะ
ด่ากากออกอย่างนี้ได้ไหม
โอ้ถ้าพูดขนาดนี้ก็ด่าไปเถอะ
โอเค
ไอ้เหี้ย
<laughs> ได้กลางออกไอ้นี่นะ
โอเคครับ
โอ้ยอยากซื้อพกบอมมั่ง
มันก็ร้อยเก้าสิบบาทเองนี่
ดันดันละเคมอเคมอ
เอาจะเช็คกันหน่อย
เงาตายฟรีๆหนึ่ง
เดี๋ยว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 
ระวังโดนยิง เจ็บหนึ่ง
เอ้ยเดินเข้า
ไม่น่าปาลูกเมื่อกี้
เสียใจมาก
เอามันไปแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยเฟิร์สไอ้สัส เพิ่งบอกเขากากไอ้เหี้ยทำตัวดู
ว้าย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 
สามแยกเหรอ
อุ้ยห้องลับ
โอ้รู้ละ
ห้องลับ
อย่าออกอย่าออก
ยาวตัวนึง
ตาย ยาวตาย
ปื
โอ้โห
ม
ใจเย็นใจเย็นช้าหน่อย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 
หน้าเอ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 
โอ้เคมอตาย
อืม
แทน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 
เออเอา
ไอ้เหี้ยเอาสามแยกไอ้ฟาดินเละ มึงดูสามแยกให้กูด
ผมน่าจะโดดแท่นช่วยพี่ไปวะ
ี
เข้าบีไปดิวัดทำไมอ่ะ
ตายมาเลตอง
ตรง ก็ยัง
อืม
เอ้า
อุตส่าห์เดินให้เขายิงตีนไอ้เหี้ย
ร้อย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งกูเสียใจว่ะ กูแม่งน่าจะสร้างประโยชน์ได้มากกว่านี้เว้ย
เปิดเลย
เหี้ยกูเสียความรู้สึกว่ะ
เขาไม่จับ
มาครับ เราจะอัดเขาด้วยทุกอย่างที่เรามี ข้อจำกัดของอาวุธเปลี่ยน
ไอ้เหี้ยปิดอาวุธรองเฉย
พี่ทำไมเนี่ย
หยองหยองหยอง พวกหยองกลัวไอ้เหี้ยเอาพกบอมมายิงกูแต่ฝับฝั่งปุ๊บปิดพกบอมไอ้เหี้ยมีงี้ด้วยนะไอ้สัส น่า
อ๋อรู้แล้วเล่นอะไรกับมันดิ
รักจริง
อยากรู้จริงๆถ้าเกิดมันวิ่งมากำลังจะเข้าแล้วมันนั่ง นั่งโดยไม่มีเหตุผลจะเป็นไง
ๆอ๋อแล้วก็เอาบอมยัดมันซะ โถปะเจียว
ไอ้เหี้ยไม่อยากเล่นด้วยว่ะไอ้สัตว์ทำนิสัยก่อนแล้วแม่งมา
เนี่ย โนโป่งด้วยอ่ะ
มาปิดมโนโป่งเหี้ยอะไรเนี่ย
ช่างแม่งแม่งบอกโนโป่งเราก็เราก็เล่นไปเถอะ
เอ้ยไม่ไม่ผมไม่ได้ใช้โป่ง ผม ผมไม่ได้ใช้โป่ง
กะโหลกไอ้สัส
อยากเล่นมึงเล่นไปเลย
มันบอกขอปิดได้ปะล่ะกูขอออกห้องได้ปะล่ะไอ้เหี้ย
ไม่เอาไม่เอายิงยิงไก่ก่อนยิงไก่ก่อนใจเย็นใจเย็น ไอ้เหี้ยทำตัวจะไรไอ้สัส
เมื่อกี้เราตีได้กี่นะตีได้สามหรือสี่
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เฮียถ้าได้ดูคลิปกูอยากจะฝากคำหนึ่งเฮีย
กวนตีน
เออ
ไปเคมอก่อน อีกต่างหาก
โนโปง
ไม่ได้เอาโป่งมา
โนโปง พวกมึงมีหมดเลยนะไอ้สัสทั้งซอทั้งบาร์
ไอ้เหี้ย
อ้าว
หนีด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ยสัส
เอา เอาได้หัว
ต้นตีนเออห้องหนึ่งด้วยฮะ
ไป
เอาห้องหนึ่ง
ขอบคุณครับเตะดิเตะเตะเตะ ขอบคุณครับนะฝากประจาน
เตะเตะมันเตะมันไหมเออไม่เป็นไรห้องเรา
ฝากประจานแคนแจก
ไอ้เหี้ยกูออกไปด่าแป๊บนึง
ชื่อแคนชื่อแคนแจกทำตัวเหี้ยเหี้ยเล่นจันไหลเล่นด้วยปุ๊บเนี่ย ดูฝับฝั่งปุ๊บมีการปิดพกด้วยนะ
เฮ้ย ยังจะหาห้องอีกเหรอ
ด่านนี้อีกแล้วออกมานี่
ปิดพกโนโป่งด้วยไอ้สัสทำตัวเกรียนจริงเจอกันคลิปหน้าครับคุณผู้ชม
ไป